อยู่อั่นจังหวัดหยังก่อนนะหนองคาย
จากวัดหนองคาย
จังหวัดตะวันหนองคายเนาะอยู่อำเภอใด
อำเภอโพนพิสัยครับ
โพนพิสัยพี่อยู่ศรีเชียงใหม่
อ๋อ
รู้จักบ่
รู้จักครับ
รู้จักอยู่เคยไปไต้หวันบ่
เคยครับ
เคยไปอยู่บ่จักแท็ก
ครับผม แพ็กหนึ่งครับ
ไปแท็กหนึ่งมาเนาะไปเขตอยู่เขตใดแต่ก่อน
ไทนาน
อยู่ไทนาน
ครับผม
อยู่เขตไทนานบัดนี้ไปรอบนี้อยู่จางฮัวนะ
ครับผม
รู้จักอยู่แม่นบ่เจ้าของไปงานใด
ไปงานหลอมอะไหล่รถยนต์ครับ
อะไรอะไรอะไรจักรยานหรืออะไรรถยนต์
รถยนต์ครับ
รถยนต์เขตจางฮัวเด้อ
ครับผม
รู้จักรายละเอียดเกี่ยวกับงานอยู่แม่นบ่
รู้
เออที่นี่เวลาเว้าเฮาว่าพอจะเว้าเจ๊กได้อยู่แม่นบ่
พอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่เนาะเว้าเว้าถ้าสมมุติว่าเฮาเอ่อเอาคำว่าอิหยังดีถ้าสมมุติว่าเฮาเฮาบ่อยากเฮ็ดโอจั่งซี้เฮาสิบอกนายจ้างว่าจั่งใด
哦，今天我不要加班。
อิหยังก่อนนะ
今天我不要加班。
ป๊าดเว้าเก่งอยู่ตั่วนี่ <laughs> อันนี้พูดเป็นไหมไม่เป็น อันนี้เว้าเป็นอยู่เนาะเว้าเก่งเนาะถ้าสมมุติว่ามื้อนี้เราป่วยเราไปทำงานบ่ไหวเราสิบอกนายจ้างว่าจั่งใด
今天我要病假。
อ๋อเป็นหยังคือเราคือแบบเราไปอยู่ไต้หวันแล้วเราคือแบบเก่งภาษานี่เราเรียนรู้จากตรงใดเริ่มต้นจากตรงใด
สนิทกับหมู่ครับ
สนิทกับหมู่หมู่เจ๊กซี้บ่
ครับผม
ก็คือค่อยค่อยเรียนรู้ไปทีละคำสองคำ
ค่อยค่อยเรียนรู้ ครับผม
อ๋อเก่งเนาะอืมก็บ่มีหยังเดินทางปลอดภัยเด้อเดี๋ยวถ้าเบิดโควิดอิหยังแล้วพวกพี่เข้าไปเยี่ยมนะ
ครับผม ครับผม
โอเคจ้ะ